ครับสวัสดีครับผมช่องมีตังฟาร์มแล้วก็รัตนไซโอซิงครับวันนี้พาพี่พาน้องบริการยามแมลงครับเบิ่งแปลงหญ้าครับ เดี๋ยววันนี้มาเว้าเรื่องเรื่องหญ้าให้ฟังนะครับเดี๋ยวมาคุยกับพี่หลังว่าเพิ่นสิให้ความรู้เรื่องหญ้าแบบใดนะครับ ครับสวัสดีครับพี่หลังครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ยินดีต้อนรับเข้า
อี พีนี้
ช่องมีตังฟาร์มแล้วก็รัตนไซบัวซิ่งนะครับ
ครับ ครับผม
มื้อนี้เฮามาหดน้ำหญ้าครับ เพราะว่า
นี่
ช่วงนี้ <laughs> พี่น้องคงทราบดีเนาะ
ครับ
<laughs> พี่น้องเลี้ยงวัวเนาะค่อยทราบดีว่าขาดแคลนหญ้าอย่างหนักเลยครับ ผมก็เลยได้มาต่อระบบน้ำใหม่ มาหดน้ำเพราะว่า หญ้าที่เคยเคยที่สั่งจากโรงงานของเอทานอล ตอนนี้ก็ขาดแคลนครับสั่งบ่ได้เลยครับบัดนี้ มันก็เลยปัญหาเกิดในการขาดแคลนเรื่องหญ้าเลยครับช่วงนี้ พี่น้องคือคือพี่น้องเลี้ยงวัวในการนี้คือคือจะรู้ดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ขาดแคลนหญ้ามากๆเลย ครับวันนี้
ครับเดี๋ยวพี่
กสิมา เว้าเรื่องหญ้าว่า มาแนะนำพี่น้องว่าปลูกหญ้า แบบใด สิเหมาะ กับวัวแบบใดนะครับว่าเฮาเลี้ยงวัวเฮาจังใดนะครับมื้อนี้ผมสิมามาเว้าเรื่องหญ้านะครับ
ครับ
หญ้านี่ทายทายผมแนะนำเนาะ ผมก็สิแนะนำหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งหรือว่าเนเปีย อ่า จักรพรรดิ
อืมอันนี้เป็นเนเปียปากซองหนึ่งอยู่นี่ป่ะพี่
อ่า นี่นี่แถวนี้แถวนี้เป็นเนเนเปียปากช่องหนึ่ง
อืม
อ่าแถวแถวนั้นแถวนั้นเป็น
จักรพรรดิ
เนเปียจักรพรรดิ
ครับนี่
ครับ ผมจะปลูกอยู่สองอย่างแต่ก่อนนี้ผมก็เคยมี
อืม
อ่าหญ้าหวานอิสราเอลผมโละออกหมดแล้วแล้วก็หญ้าอ่า
ครับ
หญ้ากินนี่หรือว่ากินนารีอะไรนี่ที่เขาเรียกกันนะนะ
ครับ
หญ้ากินนี่บ่
กินนี่กินนี่สีกินนี่บ่กินนารี
กิน กินนารีสีม่วงบ่ครับ
สีม่วง
นั่นแหละครับผมโละออกหมดแล้วเพราะว่า กินให้ตายกับบ่อ้วนครับเพราะว่ามันบ่มีโปรตีนครับ
อืม
แล้วก็ขั้น ตามที่เห็นขั้นแม่ลูกอ่อนให้ช่วงให้นมไปให้เพิ่นกินหญ้าไอ้กินนี่สีม่วงนั่น ก็บ่มีน้ำนมครับแต่บ่รู้ว่าหญ้าตัวนี้มันเป็นหยัง
อืม
ผมเห็นหลายหลายเขตหลายคนแล้ว
กินสีม่วง
ผมก็เลย บ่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 แนะนำ บ่แนะนำปลูกแล้วผม <laughs> ในแปลงหญ้าผมก็โละออกหมดแล้วครับเหลือ
ครับ
เหลืออย่างเดียวคือเนเปีย ตระกูลเนเปียครับเนเปียมันจะมีเนเปียปากช่องหนึ่งเนเปียจักรพรรดิแล้วก็เนเปียมาใหม่ที่ว่าเนเปียอะไรท้ายเขื่อนนะครับ
ท้ายเขื่อน
แต่แต่ในแป้งผมยังมันมีครับ
ท้ายเขื่อนไทเปียท้ายเขื่อน
อ่าผมยังเน้นอยู่สองสองสายพันธุ์จักรพรรดิกับกับปากช่องหนึ่งครับ
ครับ
เพราะหญ้า <coughs> เป็นยังผมจะอยากแนะนำหญ้า เนเปีย เพราะว่ามันพื้นที่หน่อยเหมาะกับพื้นที่หน่อยครับ
อืม
พื้นที่หน่อยเนี่ยเขาปลูกเนเปียมันจะเหมาะกว่าครับ หนึ่งไร่นี่สิเลี้ยงวัวได้เกือบประมาณสี่ถึงห้าตัวสบายครับ
นี่เปลี่ยนแล้วพี่
นี่นี่ครับพื้นที่ของผมไร่กว่าๆนี่ครับ เลี้ยงวัวสี่ห้าตัวสบายครับ แต่ว่าที่ที่ผมขาดตอนนี้ก็คือ ขาดระบบน้ำ
อืม
ระบบน้ำเฮามันบ่ถึงครับ
ครับ
ระบบน้ำเฮาบ่ถึง มันก็เลยทำให้เจริญการเจริญเติบโตของหญ้ามัน มันสิช้าครับแต่ก็คันได้รดน้ำจังซี่เช้าแลงนี่บ่ หญ้าเนเปียเพิ่นสิมักครับใหญ่เร็วครับ คันได้คันได้มีเวลารดเช้าแลงครับแต่บ่จำเป็นต้องต้องต้องรดเยอะครับขอแต่ว่าให้มันซุ่มๆนะครับ หญ้าเนเปียเพิ่นสิเพิ่นสิโตเร็วครับ อ่า แล้วก็ที่พี่น้องตอนนี้กำลังฮอตฮิตเนาะหญ้าแพงโกล่าถามว่าหญ้าแพงโกล่านี่ดีบ่หญ้าแพงโกล่านี่ดีครับ
แพงโกลา
โปรตีนมันจะสูงกว่าหญ้าไอ้ เนเปียปากช่องหนึ่ง
ครับ
แต่มันไม่เหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อย
พื้นที่น้อยน้อยแม่นบ่
มันมัน มันบ่คุ้มในการเจริญเติบโตของของเพิ่นเนี่ยมันสิหกสิบถึงเจ็ดสิบวันพุ่นเด้ครับจังสิตัดได้แต่เนเปียเรานี่ถ้าเรารดน้ำดีๆนี่
ตัดตอน
สามสิบวันครับก็ตัดได้แล้วครับถ้าเราเรารดน้ำเช้าเย็นนี่ครับมันมันสิการเจริญเติบโตมันจะเร็วแล้วก็
อืม
อ่า สามสิบวันระยะระยะการตัดเนี่ยสามสิบวันนี่ก็เริ่มตัดได้แล้ว
ครับ
ในการหมอกกินสดเนาะหญ้าเนเปียนะครับที่ว่าเรื่องเบื้องต้นคือหญ้าเนเปียนี่ เบื้องต้นเนี่ยถ้ากินสดเนี่ย ถ้าแบบว่าการเจริญเติบโตดีๆรดน้ำดีๆนี่บ่ต้องถึงสามสิบมื้อครับมันสิอยู่แค่ ยี่สิบกว่ามื้อครับยี่สิบกว่ามื้อนี่ก็ตัดกินสดได้แล้วครับ
ตัดได้ <coughs> อืม
นั่นนั่นครับยี่สิบวันมันจะสูงขนาดนั้นนะครับ
โอ้ น้ำพุ่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย่างไปเบิ่ง
เหมาะเหมาะเหมาะแก่เหมาะแก่การตัดกินสดได้แล้วครับ
ตัดให้กินเลยเนาะพี่เนาะ
เนี่ยครับ แมนครับ
เดี๋ยวย่างมาเบิ่ง
ตัวนี้มันตัวที่กำลังหดน้ำอยู่นี่มันสิอยู่ประมาณสิบสี่วันครับนี่
อืม
หญ้าสิบสี่วันตัวนี้ นี่สิบสี่วันมันสิ นี่ครับผมจึงอยากแนะนำหญ้า เนเปียนะครับเพราะว่า ไม่ถึง ถ้าจะตัดกินสดเนาะบ่ต้องไปหมักนี่เนี่ยครับ ช้ำนี้เขาก็ตัดกินสดได้แล้วครับ ยี่สิบกว่าวันนี่ครับเนี่ย นี่ตัดกินสดนี่ครับเห็นบ่ครับยี่สิบกว่ามือนี่ครับ
อ๋อ กินได้เบิด
ใหญ่แล้วครับเห็นบ่
ยี่สิบ ยี่สิบกว่ามื้อ
ครับ นี่นี่คือเหมาะกับการตัดกินสด
ครับ
ครับบ่ต้องไปสับ ให้วัวกินได้เลยครับนี่บ่ต้องไปสับ
บ่ต้องสับ ยี่สิบกว่ามื้อนะครับ
เนี่ยตัวนั้นตัวนั้นยังไม่ถึงยี่สิบวัน นั่นครับ
โอ้ ตัวนี้ยังบ่ทันฮอด
การเจริญเติบโตมันสิเร็วนะครับจังว่าผมจังว่าถ้าใครมีพื้นที่น้อยๆนี่เหมาะแก่การ
ปลูก
ปลูกเนเปียครับ
เนเปีย
เพราะการเจริญเติบโตมันจะเร็วครับ นี่ครับ แล้ว ถ้าเราจะหมักเนาะเนเปียที่ผมบอกแต่ อี พี ก่อนๆเนี่ยเนาะ
ครับ
ก็คือสี่สิบห้าวันขึ้นไป แต่ก็ต้องดูพื้นที่ด้วยว่า
หมัก
คือเขาขั้นอยู่ช่วงหน้าฝน สี่สิบห้ามื้อกับบ่เหมาะการหมักเพราะว่าน้ำน้ำในลำต้นเพิ่นสิไหลหมักแล้วมันสิเป็นน้ำ
อืม
เฮ็ดให้เน่าได้จังซี่นะครับ
ครับ
แต่แต่แต่ถ้าใครมีบ่อสมมุติว่ามีใครทำบ่อแล้วก็ อ่า ไม่จำเป็นต้องอายุ หญ้าต้องเป๊ะ ก็คือสี่สิบห้าวันก็หมักได้เหมือนกัน ถ้าคนมีบ่อมันเขาเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดช่องการระบายน้ำออก
อ๋อ ก๊อกไว้ให้น้ำมันออก
สมมติว่าหมักได้ประมาณมันเซ็ตตัวแล้วมันคายน้ำแล้วหญ้านี่ประมาณสองอาทิตย์เขาสิระบายน้ำออกครับ
ครับ
เขาสิมีเขาสิเฮ็ดบ่อไว้แล้วเขาสิเฮ็ดช่องช่องระบายน้ำไว้ของหญ้าเนเปียนะครับถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดก็ลองลองเฮ็ดเบิ่งครับเฮ็ดให้ผมแนะนำให้เฮ็ดช่องระบายน้ำครับแม่นว่าอ่ากรณีทำเป็นบ่อปูนเนาะ
อืม ครับ
กรณีทำเป็นบ่อปูนเนี่ยครับเขาก็เฮ็ดช่องระบายน้ำประมาณสิบสี่วันเนี่ยหญ้าเพิ่นสิคายน้ำออกเบิดแล้วครับเขาก็เขาก็เปิด
อืม เปิดเลย
เปิดเอาเปิดเอาน้ำออกครับแล้วก็ปิดไว้ แต่ถ้าเราหมักแบบในกรณีที่ผม อ่าเพจในเบิงในใน อี พี ก่อนๆนั่นคือหมักใส่ถังหรือหมักใส่ถุง
ครับ
เขาก็ต้อง ขั้นต่ำเลยล่ะครับ หกสิบวันขึ้นไป
อืม
อ่าหกสิบวันขึ้นไปมันจะน้ำน้ำในลำต้นมันสิเริ่มน้อยลง มันก็เหมาะเป็นเป็นการการเหมาะนะครับ หกสิบวันขึ้นไปครับเร็วสุดนี่คือหกสิบวันนะครับ
อืม หกสิบวัน
อ่า หกสิบวันขึ้นไปในการหมัก แต่โปรตีนที่สูงที่สุดในในอายุของเนเปียเนี่ย จะสี่สิบห้ามื้อนี่โปรตีนมันสิสิ
สูงสุด
สิสูงสุดครับ กินสดหรือว่าหมักก็ได้ครับแต่ว่าหมักนี่ต้อง หมักนี่ต้องต้องต้องดูน้ำครับแต่ขนาดเลี้ยง ขนาดเลี้ยงเฮาสี่สิบห้ามื้อขึ้นไปก็หมักได้เพราะว่าลำต้นเพิ่นสิบ่บ่บ่มีน้ำหลายแต่กับแม่นหน้าฝนเนี่ย
ครับ อืม
ต้องหกสิบถึงเจ็ดสิบมื้อพุ่นล่ะครับค่อยหมักมันจังสิบ่มีน้ำในลำต้นหลาย
อืม
หญ้าเฮาก็สิบ่เน่าบ่เละนะครับ นี่นี่นี่คือคือคือเคล็ดลับอีกเคล็ดนึงบางคนหญ้าแค่สี่สิบห้ามื้อแล้วก็หน้าฝนเอาไปหมักเน่ายัง <laughs> มาเออมาถามมาถามผมเอามันคือเน่าอย่างเฮาก็ต้องต้องต้องดูสภาพแวดล้อม
เน่า
ในในขณะนั้นด้วยนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิหมักยามใดเฮาก็หมักจังซี่นะครับเพิ่นว่าเอ้ามันคือบ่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 ได้ผลเพิ่นว่ามันมันก็ต้องเบิ่งสภาพแวดล้อมนำครับ
เบิ่งอายุ เบิ่งสภาพของของ
ก็
ของหญ้า
อ่ากับกับถ้าถ้าสมมุติว่าเราจะหมักหญ้าแล้วก็แป้งหญ้าเฮานี่หดหดน้ำจังซี่ครับหดน้ำจังซี่ซุมื้อซุมื้อเช้าแลงเช้าแลงสิแต่ก่อนเราจะทำหญ้าหมักนี่เราต้องหยุดเป็นอาทิตย์เลยนะครับ
โอ
อย่าห้ดเด้
บ่ให้ บ่ให้ บ่ให้รดเลย
อ่าบ่ให้หดน้ำอาทิตย์นึงแล้วเฮาค่อยมาตัดสมมติว่าอายุหญ้าได้อายุหญ้าเนเปียได้หกสิบหรือเจ็ดสิบวันนี่
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็หดเช้าแลงซุมื้อซุมื้อหรือว่าหดวันละครั้งนี่เฮาหดน้ำมื้อละครั้งนี่ แล้วเขาไม่เฮาสิตัด ตัดไปหมักนี่
ก็ไปหมัก
ต้องหยุด ต้องหยุดรดน้ำนะครับ อาทิตย์หนึ่งพุ่นนะครับ
อาทิตย์หนึ่ง
อ่า มันมันจังสีน้ำในลำต้นมันจังสิบ่หลายนะครับ
ครับ
เฮาไปหมักมันก็สิมันก็สิแห้งดีนะครับแล้วก็เฮ็ดให้หญ้าเฮาบ่บ่บ่เละบ่เน่านะครับ
อืม อืม
มันก็สิ มันหญ้าเฮาหมักออกมามันก็สิงามนะครับมันก็สิเหลืองหอมงามนะครับ
ครับ ครับ
นี่นี่นี่คือคือคือเนเปียนะครับ
เนเปีย
ที่ที่ผมบอกก่อนหน้านั้นที่ว่าแพงโกล่าทำไมไม่เหมาะกับพื้นพื้นที่น้อย
พื้นที่น้อย
ก็คือเพื่อเพิ่นสิใหญ่ใหญ่มาเร็ว ต้นเพิ่นสูงสุดเอานี่พี่น้อง สูงสุดเพิ่นก็สิซ้ำนี่ล่ะเอา <laughs> นี่ เอา
อืม
ของของเนเปียพี่น้องคิดเบิ่งว่าสูงสุดซ้ำนี่ไอ้ไอ้แพงโกล่าเนาะ
แพงโกล่า
นี่สิซ้ำนี่ล่ะแต่เนเปียกับเพิ่นได้ใหญ่สูงสุดเพิ่นถ่วมหัวเด้
อืม
ให้พี่น้องคิดเบิ่งว่าปริมาณปริมาณของของหญ้านี่ มันมันสิคันแม่นเนเปียนี่มันสิได้หลายกว่าแม่นบ่ล่ะพื้นที่เฮาน้อย
สำหรับผู้คนพื้นที่น้อย
อ่าผมก็เลยอยากแนะนำพี่น้องว่ามันมันถ้าพื้นที่เราไม่เยอะนี่ถ้าพื้นที่ไร่นึงถึงสองไร่นี่ผมแนะนำให้ปลูกเนเปียครับเพราะว่าเนเปียนี่คันวัวเฮากินบ่ทันพี่น้องพี่น้องอันให้กินสดกินบ่ทันมันใหญ่เร็วหรือว่ามันหลายเฮาเฮาก็มักได้
อืม หมักได้
อ่าเฮาก็มักได้แต่ว่าก็คันแพงโกลาเพิ่นว่าเฮ็ดหญ้าแห้งแห้งได้อยู่ครับกับพี่น้องเฮ็ดไร่เดียว พี่น้องสิไปเฮ็ดหญ้าแห้งแล้วพี่น้องสิไปอัด รถอัดเพิ่นสิมาอัดให้พี่น้องบ่มันบ่จักก้อน
รถ ไร่หนึ่ง
มันก็ต้องขั้นต่ำก็ต้องถ้าถ้าถ้าเหมาะในหญ้าเนเปียในการทำหญ้าหญ้าเนเปียหมักขั้นต่ำนี่แหละครับต้องห้าไร่ขึ้นครับ
แม่น
ห้าไร่เป็นถึงสิบไร่ในการเฮ็ดหญ้าเนเปียเพราะว่า
ต้องได้หาไร่
ไอ้หญ้าแพงโกลาพอหญ้าแพงโกลาเพิ่นนี่เพิ่นสิขึ้นบ่บ่หลายแม่นบ่ล่ะมันก็ต้องใช้พื้นที่กว้าง
อือ แม่น
ใช้พื้นที่เยอะเมื่อใช้พื้นที่เยอะแล้ว ต้องเฮ็ดหญ้าแห้งเท่านั้นครับแม่นเฮ็ดถ้าแม่นเฮ็ดแพงโกลาเพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดถ้าสมมุติว่าปลูกห้าไร่ถึงสิบไร่เขาบ่เฮ็ดหญ้าแห้ง จะได้ก็งัวกินบ่ทันครับแก่ก่อนครับ อ่างัวกินบ่ทันอยู่แล้วเพราะเฮาเฮ็ดหลายจะได้ก็
แก่ก่อน เฮ็ดหลาย
ถ้าพี่น้องว่าสิมาเฮ็ดหญ้าแพงโกลาสิมากินสดแล้วเฮ็ดได้หลายไร่จะได้ก็กินบ่ทันมันจะแก่ก่อนมันก็ต้องเฮ็ดหญ้าแห้งเมื่อเฮาสิเฮ็ดหญ้าแห้งเฮาต้องเฮ็ดปลูกได้หลายไร่ปลูกห้าไร่สิบไร่นี่บัดนี้แพงโกลาก็ดีครับขั้นขั้นมีที่หลายเนาะผมแนะนำพี่น้องเลยปลูกแพงโกลาแล้วก็เฮ็ดหญ้าแห้งแล้วอัดก้อนไว้ครับตอนนี้หญ้าแพงโกลาอัดก้อนนี่กำลังเป็นราคาเลยครับช่วงนี้
ครับ แม่น ราคาดีเนาะพี่
อ่าตามที่พื้นที่ พื้นที่ที่ผมอยู่นี่บ่มีขายครับ
เบิด
อ่าเพราะเราแกผมสอบถามไปแล้วแกว่า เขาจองตั้งแต่ยังเป็นต้นสดอยู่ยังบ่ทันแห้งเลยครับเขาจองมาแล้ว
อืม
จองหญ้าก่อนเนี่ย
อันนี้ครับ
ผมเรียกว่าพี่น้องครับมีที่ได้หลายนี่
ที่หลาย
ผมแนะนำให้พี่น้องเฮ็ดหญ้าแพงโกลาเหลือเหลือเหลือกินกับวัวเราเราก็ขาย
ขาย
แล้วก็แพงโกลานี่เป็นที่ต้องการของตลาด มากๆเลยครับ
สำหรับคนที่มีพื้นที่หลายหลาย
อ่าพื้นที่หลายที่ผมบ่อยากแนะนำพี่น้องเพราะว่า มันใช้พื้นที่หลายครับ
แม่น
อ่าห้าไร่ขึ้นไปถึงสิบไร่ครับ
แต่คน
มันมันยังสิเหมาะกับอันนี้แต่ว่าเนเปียเฮานี่มันเหมาะกับพื้นที่หน่อยแล้วก็
พื้นที่น้อยน้อย
อ่ามันมันดีแต่ว่าเฮาหมักด้วยตัวเองเฮ็ดด้วยตัวเองได้แต่ถ้าถ้าถ้าทำทำแพงโกล่า มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะในการในการทำนะครับต้องต้องลงทุนหลายอยู่เด้ครับพี่น้อง
เครื่องจักร รถ
อ่า
ช็อป
อ่ารถ
เอ๊ยรถ รถอัด
อ่ารถตัดใช้รถ
รถอัด
ตัดตัดเสร็จแล้วพี่น้องก็ต้องอ่ามามามาอัดอีกเด้ครับ
มาอัด
อ่ามันก็ต้องลงทุนลงทุนอยู่ครับแต่ว่า ถ้าผู้ใดมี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 ต้นทุนแล้วเนาะ
ครับ
มีต้นทุนมีรถไถอยู่แล้วมีเครื่องอัดฟางอยู่แล้วนี่ ผมแนะนำแล้วก็มีพื้นที่เยอะๆอยู่แล้วนี่ผมแนะนำเลยครับเฮ็ดแพงโกลาขายพี่น้อง รับรองว่าขายได้แน่นอนครับ
บ่พอขายครับ
เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ย คิดแต่ว่าเขาจ้องจองหญ้าแห้งตั้งแต่หญ้ายังไม่ไม่แห้งเลยยังเป็นต้นสดอยู่เขาจ้องไว้หมดแล้วครับ
ยัง ยังบ่แห้ง จองไว้เบิดเลย
อ่านี่แหละแต่ว่าแต่ว่ากับพี่น้องที่มีพื้นที่บ่หลายมีปลูกจักไร่สองไร่นี่เนเปียครับเนเปียสิตอบโจทย์พี่น้องเนี่ยครับ
น้อยน้อย ตอบโจทย์
แล้วก็ที่นี่
อืม
มาเว้าถึงหญ้าอื่นเนาะครับที่ผมบ่แนะนำให้ปลูกเป็นหยังจังบ่แนะนำให้ปลูกก็คือหญ้าหวานอิสราเอลเนาะ
ครับ ครับ
อ่าหญ้าหวานอิสราเอลนี่เพิ่นสิเป็นหญ้าที่ อ่าเป็นหญ้าที่ย่อยสลายง่าย
อืม
หญ้าย่อยสลายง่ายนี่ พี่น้องบางคนอาจสิบ่เห็น ถ้าพี่น้องบางคนที่เพิ่นเห็นก็คือ เพิ่นเห็นวัวกินหลายเมื่อวัวกินหลายงัวมันอิ่มมันมันมันบ่สามารถที่ไปไปกินเฟืองกินหยังอย่างอื่นได้มันย่อยง่าย
ครับ อืม
มันก็ทำให้งัวขี้ไหลครับ
อิสราเอลนี่บ่พี่
แม่นหญ้าหวานอิสราเอลนี่ครับ
ครับ
หลายคนแหละครับ หลายคนแล้วที่ที่ที่เจอปัญหาตัวนี้ครับ
อืม
ที่ที่บางคนที่เพิ่นบ่เจอคือเพิ่นบ่ได้ให้กินหลาย
อ๋อ
แล้ววัวยังไม่อิ่มใช่ไหม
ครับ
วัวยังไม่อิ่มมันก็สามารถกินฟางได้เมื่อกินฟางเข้าไปแล้วมันยังมันมีเยื่อใย
กินฟาง
มันมีกากใยอยู่ในในในกระเพาะมันเพราะว่าวัวเนี่ยวัวมีสี่กระเพาะนะครับ
ครับ
อ่าการย่อยการย่อยสลายของของในกระเพาะวัวนี่จะแต่เพิ่นจะย่อยดีนะครับ เป็นอย่างจังว่าวัวเพิ่นต้องการฟางเพื่อฟางเพิ่นจะเอาเขาเอาเขาไปย่อยเอาขับออกมาเป็นเขียวเอื้องนะครับ
ครับ
อ่าเป็นอย่างเพิ่นจังว่าเพิ่นจะบอกว่าวัวที่สุขภาพดีคือวัวนอนแล้วเขียวเอื้อง การสังเกตวัวการการสังเกตสุขภาพวัวเนาะว่าเฮาสิฮู้จังได๋ว่าวัวเฮาสุขภาพดี
อืม
ถ้าวัวนอนแล้วเขียวเอื้องเนี่ยนั่นแหละครับวัวเฮาสุขภาพดี อ่าถ้าวัวเฮานอนแล้วยังนอนโซมนอนเซ่อนอนซึมนั่นแหละครับสุขภาพบ่ดีครับพี่น้องสังเกตในตัวนี้
อืม
แล้วที่นี่เมื่อหญ้าหวานอิสราเอลเพิ่นเพิ่นบ่มีเยื่อใยบ่มีกากใยนั่น มันกินเข้าไปแล้วครับมันย่อยง่าย
ย่อยง่าย
ย่อยง่ายบัดนี้ครับเพิ่นให้กินหลายแม่นบ่เพิ่นก็สิกินแต่หญ้ากินแต่หญ้าแล้วเพิ่นบ่ไปกินฟาง
อ๋อ
เมื่อเพิ่นกินแต่หญ้าหวานอิสราเอลหลายแล้วเพิ่นอิ่มเพิ่นอิ่มเพิ่นก็บ่ไปกินฟาง แล้วก็กินน้ำเข้าไป
ขี้ไหลบัดนี้
ก็ทำให้ขี้ไหลครับขี้ไหลแล้วก็บ่ให้อ้วนแล้วก็จ่อย
อืม นี่นะครับ
เอ่อก็ทำให้งัวงัวเฮาจ่อยครับ
ครับ ถ้าผู้ใด ถ้าถ้าผู้ใดปลูกแล้วให้กินก็คือให้กินพอส่ำหนึ่ง
อ่า อย่าให้กินหลาย
อย่าให้กินหลายให้มันกินฟางนำ
อ่าเพราะว่าเพิ่นกากใยเพิ่นบ่หลายหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็หญ้าหญ้ากำลังมาใหม่มาแรงเนาะ
กากใยเพิ่นบ่หลาย อ่า ครับ
หญ้าอะไรนะ
ฮาลาฟันอิหยังน่ะ
ฮาฮาลาฟัตอะไรนี่ครับ
ฮาลาฟัตก็คือ
ตัวนี้ผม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 ยังบอกพี่น้องบ่ได้เลยครับเพราะผมบ่ได้บ่บ่เคยใส่แล้วก็บ่เคยเห็นพอมันเข้ามาใหม่
เออ เข้ามาใหม่
ถ้าพี่น้องสิสิถามกับผมก็บ่มีผมก็ยังบ่ทันมีความรู้ตัวนี้แต่ผมดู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 แล้วครับว่ามันน่าจะประมาณตระกูลเดียวกันกับ
กับหญ้าหวานอิสราเอล
หญ้าหญ้าหวานอิสราเอลล่ะครับมันก็บ่เหมาะครับ
แต่ว่าต้นสูง
เพราะว่า บ่รู้ว่ากินหลายเหมือนหญ้าหวานแล้วมันสิขี้ไหลบ่
ครับ
แล้วก็สิจ่อยบ่ เพราะว่าผมไปเห็นหลายหลายตัวแล้วพี่น้องมันถามว่าเอ้า หญ้าก็ให้กินหลายเบิด คันรถสุกนึงหุ่นงัวข่อยคือจ่อยเดียว
เออ ๆ ๆ ขี้ไหล
จ่อยบ่พอขี้ไหลพร้อมแม่นว่า
เออ
อ่าผมก็เลยแนะนำว่าเอาพี่น้องลองลองลองเซาให้กินเบิ่ง
ครับ
แล้วก็ลองเอาหญ้าอื่นมาให้กินแล้วก็เอาฟางมาให้กินหลายๆเบิ่ง อืมเพิ่นก็ว่าเออ <laughs> ทั้งทั้งหายทั้งหายท้องร่วง
ครับ
ทั้งหายขี้ไหลทั้งทั้งงัวอ้วนขึ้นเพิ่นว่า
ครับ
เออนี่แหละครับพี่น้องลองลองสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าผมผมไปเห็นหลายตัวแล้ว
ครับ
เลยอยากมาแนะนำอ่าพี่น้องเบิ่งนะครับ กับหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับ
มีสีม่วง
ผมก็เลยบ่แนะนำให้ให้ปลูกครับสองสองหญ้านี่ สองอย่างนี่ครับบ่แนะนำให้ปลูก แล้วก็นานี่ นาเขาเกี่ยวเขาแล้วไม่เนาะครับเนาะ
ครับ
นาเกี่ยวเขาเขาแล้วไม่นี่ผมแนะนำคือหญ้าหญ้าที่ใหญ่เร็ว ใหญ่เร็วแล้วตัดได้สาม สามถึงสี่เดือนครับพี่น้องลองลองไปหามาปลูกมึงนะครับสวิตจัมโบ้
สวิตจัมโบ้
อ่ามันจะเหมือนต้นข้าวโพดคล้ายๆต้นข้าวโพด
อ๋อ
ปลูกขึ้นมาจะเหมือนต้นข้าวโพดมันจะตัดได้ประมาณสองหรือสามครั้ง ต่อตอนหนึ่ง
ต่อหนึ่ง
แมนครับ
ปลูกในนาบ่พี่หรือปลูก
ลองลองปลูกในทุ่งนาไงมันเหมาะในการที่ปลูกในทุ่งนา
อ๋อ เรา เราหมักได้บ่พี่ตัวนี้
บ่หมอหมอหมอกินสดตัวนี้มักบ่ได้
อ๋อ
มักบ่ได้ตัวนี้หมอกินสด หมอหมอกินสดแล้วก็มันมันเอ่อเหมาะกับการปลูกในตอนที่เฮาเฮ็ด
น นาแล้ว
เฮ็ดนาแล้วเฮาไปปลูกในในทุ่งนา
ครับ
แล้วมันก็แค่ สามสี่ ต้อมันก็เฮาก็มาเฮ็ดนาได้คือเก่านะ
อ๋อ
มันมันก็บ่ต้องเสียดายมันนะแต่ว่าคือหญ้าเนเปียนี่คือ
บ่ต้องเสียดาย
ถ้าเราบำรุงดีๆหญ้าเนเปียนี่ครับ ยี่สิบปีสบายครับ
เนี่ย
แล้วผมแนะนำพี่น้องว่าที่ว่าแนะนำให้ปลูกอ่าจัมโบ้สวิตนี่เพราะหยังครับเพราะว่ามันปลูกในที่นาได้
อืม
แต่ครับเฮาเนเปียไปปลูกเอาแพงโกลาไปปลูกนี่ มันมันบ่ดีเพราะหยังวะขาเฮาสิเฮ็ด เฮ็ดนาเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดนา
มัน มันมันสิขึ้นได้เลยครับ
มันมีตอของมัน
ถ้าแม่นว่าเฮาเฮามันมันมันมีหากหากที่ลึก
ราก ของเขาอยู่แล้ว
มันมีโอกาสสิขึ้นมามาแทรกมาในในหน้าเขาเฮาได้
ครับ
แต่ว่าสวิตจัมโบ้บ่ตามที่ผมเห็นคนอื่นที่เพิ่นปลูกมัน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 สิบ่บ่ขึ้นมานะครับจังจังแนะนำ
อืม เมล็ดบ่พี่ จากเม็ดบ่
แต่ตามที่เห็นในในหน้าหน้าเน็ตหน้าเฟซเนาะ
ครับ
มันสิเป็นเมล็ด
เมล็ด
อ่ามันจะเป็นเมล็ด
สวิตจัมโบ้
อ่ามันมันมันเหมาะแล้วมัน หดน้ำมันมันก็เป็นลักษณะหดน้ำเหมือนเนเปียนะครับ
อืม แป
คือคือ บ่จำเป็นต้องหดน้ำหลายนะครับ
ครับ
มันมันก็ตามที่พี่เห็น แล้วก็ ผมแนะนำให้พี่น้องว่าขั้นพี่น้องปลูกเนเปียแล้ว
โอเค
อ่าของหญ้าเนเปียเนาะผมแนะนำการใส่ปุ๋ย
ครับ
การใส่ปุ๋ยการบำรุงเนาะครับ
ครับ
การใส่ปุ๋ยการบำรุงผมแนะนำพี่น้องว่าอย่าใส่ อ่ายูเรียครับ
อืม
เพราะหยังครับมันแพงครับบ่แม่นดอกบ่แม่นมันแพงครับถ้าเฮาใส่เนเปียแล้วการ การเจริญเติบโตหรือว่าอ่าอายุอายุต่อของเนเปียนี่มันสิสั้นลง
ยูเรียนี่บ่พี่
แม่นครับ มันสิ ใหญ่อยู่แต่ว่ามันสิใหญ่บ่บ่เขียวบ่ชุ่ม
ครับ
มันมันสิเป็นลักษณะที่ว่าเขาเอิ้นว่า นั่นครับมัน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 นั่นน่ะเนาะมันมันคำแล้ว นั่นครับการใส่ใส่
โอ้ ตั้งพู้น
การใส่ยูเรีย
อืม
พี่น้องเห็นว่าพูดเนี่ยมันสิเป็นมันสิใหญ่อยู่ครับแต่มันสิบ่เขียวช้ำคือตัวนี้
ต้น อืม สีเหลืองเหลืองจั่งใดดอก
อ่ามันสิออกสีเหลืองๆแล้วมันสิเป็นหญ้า
มันบ่ทำจั่งซี้
มันสิเป็นหญ้าแค่กระแดงบ้านบ้านเฮาว่าเป็นหญ้าบ่สมบูรณ์น่ะนะครับ
อืม
แล้วพี่น้องเปรียบเทียบใส่พื้นหญ้าของผมนี่เป็นหยังมันคือเขียวเขียวช้ำเขียวชุ่ม
ครับ
นี่แหละครับ คือ ใส่ขี้งัวเฮาครับ
อืม
นี่ครับใส่ขี้งัวผมบ่เคยได้เอาหญ้าไอเอาปุ๋ยอื่นมาใส่เลยครับนอกจากขี้งัวครับ
ขี้งัวล้วนๆ
ขี้งัวล้วนๆครับ ขี้งัวล้วนๆ อายุการอายุต่อของการใส่งานมันนี่ประมาณยี่สิบปี
ครับ
ตามที่ผมไปสอบถามคนคนปลูกก่อนหน้าผมนะ
ครับ
ผมผมเคยไปไปสอบถามไปศึกษาเพิ่นว่าต้นหนึ่งเนี่ย ทุนของเพิ่นเนี่ยอยู่ได้กี่ปีเพิ่นบอกว่าได้ยี่สิบปีได้ได้สบาย
อืม
ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยเคมี
อืม
ปุ๋ยเคมีก็คือปุ๋ยยูเรียเฮานี่แหละ
ยูเรีย
อ่าเพิ่นว่าใส่แต่ขี้งัวคันใส่ขี้งัวนี่อายุต่อของ ของของเนเปียเฮาสิสิใส่ใส่งานได้ด้นเฮาสิบ่ค่อยได้ปลูกใหม่
ครับ เนาะ ขี้งัวนะครับ
อ่า
ขี้งัว
แต่ตัวนี้ผมก็ปลูกมาแล้วห้าปีแล้วครับนี่ห้าปีก็ยังมันก็ยังแตกยังยัง
ขี้งัว ครับ
ยังงามคือเก่า
ขี้งัวที่เราเลี้ยงนี่ล่ะเอามาใส่
อ่า
ถ้าผู้ใดบ่มีก็
บาดนี้ ขั้นตอนในการ มันไอขั้นตอนในการไอ้บำรุงเนาะก็คือเขาตัดแล้ว
ครับ
ตัดแล้วนี่ครับคือจังซี่ครับเอาเขาขี้งัวใส่ข้างล่างครับ เอาขี้งัวใส่ใส่ข้างล่างแล้วเอาเฟือง เฟืองเศษเฟืองเศษหยังอยู่ในขอบงัวเขาเนี่ยครับ
ครับ
เอามาคุ้มนี่ครับ เอามาคุ้มไว้เดี๋ยวมันต้อมันก็สิแตกออกครับ
อืม
นี่ครับ
อา
ตัวนี้ได้ได้เจ็ดวันหลังตัด
ตั้งตัดได้เจ็ดมื้อ
ถ้า ถ้ามันถ้าเขาคุ้มไว้แล้ว ถ้าเขาคุ้มไว้แล้วไอ้พื้นพื้นดินมันสิซุ่มครับ
ครับ
พื้นดินมันสิซุ่มแล้วมันก็ทำให้ต้อนี่มันแตกแตกแล้วขึ้นเร็วครับนี่คือเจ็ดวัน อันนั้นคือต้อฟังนั่นนะครับนั่นครับสามมือผมคุ้มเฟื่องไว้แค่สามมือนะครับ
คุณฝั่งนี้สามมื้อ
นี่ครับ ตัวนี้สามมือครับเห็นบ่ครับออกมาแล้ว
อืม นี่สามมื้อนะครับ
ตัดไปแค่สามมือนึงครับ
เริ่มออกมาแล้ว
ครับ นี่แหละจะว่าในการดูแลแปลงหญ้าให้อายุให้อายุต่อต่อของหญ้าเราเนี่ยใส่งานได้ด้นก็คือ ต้องใส่เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ครับนี่นี่คือเทคนิคของของผมเนาะแต่ของของ ของคนอื่นทั่วไปผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดแต่ของผมนี่เฮ็ดแบบนี้ครับ ก็เลยมาแนะนำพี่น้องว่าลองลองเฮ็ดคือผมเบิ่งครับ พอเศษฟางกับเศษฟางจากคอกงัวเฮานี่แหละครับ
ที่มันกินบ่เบิดนะพี่เนาะเก็บไว้
แม่นครับดีกว่าเฮาไปเผาถิ่มนะครับ
อืม
เฮาก็เอามาคุ้มคุ้มแป้งหญ้าเฮาครับ มันก็สิทำให้ พื้นพื้นดินของของแป้งหญ้าเฮานี่มันสิซุ่มอยู่ตลอด
ซุ่ม
คันเฮาหดน้ำไปแล้วนี่มันก็สิ อ่าเฮาบ่ต้องเป็นต้องต้องหดทุกทุกมื้อ มันจะอยู่ได้เจ็ด เจ็ดวันขึ้นไปเจ็ดถึงสิบมื้อครับ
ครับ
ต่อต่อต่อครั้งเฮาค่อยมาหดน้ำอีกเทื่อนึง
อืม
ถ้าแม่นเฮาได้คุ้มไว้จังซี่แต่ถ้าบ่คุ้มเฮาหดแม่นบ่เฮาหดต่อมื้อมันก็แบบเดียวมันโดนแดดมันก็แห้งนะครับ
แห้ง
อ่า ก็เลยว่าให้พี่น้องลองลองไปเฮ็ดเบิ่งผมผมเฮ็ดแล้วมันได้ผลนะครับแป้งหญ้ามันสีเขียว มันสี อะไรครับมันสีเขียวดีครับ พอ
เขียวดีขนาดเลย
พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็ถามอยู่แต่ว่าบ่ทันได้มีเวลาได้คุยผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปบอกพี่บอกน้องนี่ล่ะเพื่อไปเฮ็ดตามครับ
เขียวดีครับ
เนี่ยครับแป้งข้างๆครับเพิ่นเพิ่นเป็นเนเปียเหมือนกันครับ พี่น้องเบิ่งเด้อครับตัดไปแล้ว ตัดไปต้อง สามอาทิตย์แล้วครับวันขึ้นครับต่างกันบ่ครับกับผมตัด สองสาม มื้อเนี่ยพี่น้องเบิ่ง
อ๋อนี่ก็เป็นเนเปียคือกันตัวนี้
แม่นเนเปียครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังตัดแบบ อ่านี่แหละครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งว่าการตัดแล้วไม่ได้บำรุงตัดแบบธรรมชาติ
อืม
ตัดแล้วปล่อยทิ้งนี่ครับ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วครับนี่หญ้าจะขึ้นอยู่ซ้ำนี่ครับ
อืม
นี่นี่คือการตัดแล้วไม่ได้ไม่ไม่ได้บำรุง บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้เอาเฟืองมากบมาหยังสินะครับ
ครับ
ตัดตัดตัดแล้วเขาเรียกว่าตัดธรรมชาติ
ครับ
น้ำก็บ่ได้หดมาหยังสิเป็นสิครับนี่คือสามอาทิตย์แล้ว
เลี้ยง เอ๊ยปลูกแบบบ่ได้เบิ่งดูแลนะครับ
นี่สามอาทิตย์ อ่านี่บัดนี้พี่น้องมาเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันว่า
อือ เจ็ดมื้อเอ๊ย
อ่า
บ่แม่นสามมื้อบ่นี่
ตัวต้น แม่ตัวนี้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ตัวนั้นอาทิตย์หนึ่งตัวนี้สามมื้อ
เออ ตัวนี้สามมื้อ
อ่า พี่น้องเบิ่งว่ามันมันสิต่างกันส่ำใดในการ
ขึ้นมาแล้ว
เราตัดหญ้าแล้วเราบำรุงเนี่ยครับ บำรุงเฮาคือเอาขี้งัวแล้วบัดนี้พี่น้องก็สิถามว่า ขี้งัวแบบใดแต่ของผมผมใส่ขี้งัวตากแดดขี้งัวแห้ง
ครับ
พอเป็นหยังว่าจะเอาขี้งัวแห้ง ขี้งัวเปียกได้บ่ได้ครับแต่ว่าในการในการจัดการเนาะ
ในการใช้มันยาก
ในการจัดการในการใช้นี่มันใส่ยากจักสิเอาใส่จักสิเอามาจังใดจักสิเอามาเอามา
ครับ
เอามาแป้งหญ้าแล้วจักสิเอา <laughs> จักสิเอาใส่หญ้าแนวใด
ครับ
ขั้นขั้นสิเป็นขี้งัวเปียกเนาะมันมันมันพูดง่ายๆคือถามว่าทำได้ไหมอ่า
แม่น
ทำได้ครับเอาถามว่าเอาไปใส่หญ้าได้บ่ใส่ได้ครับ
ใช้ได้
แต่การจัดการมันยากครับ
ยาก
แต่ขั้นเฮาเอาขี้งัวตากแห้งแล้ว ในการจัดการมันก็ง่ายในการเอามาใส่มันก็ง่ายคือ พอเฮาไปตากแห้งแล้วเฮาเอาใส่สอบไว้ใส่สอบไว้เฮาตัดหญ้าแล้วเฮาก็ อ่าแบกสอบมาโรยใส่เลยครับ
โอ้ ง่ายครับ
อ่ามาโรยใส่มันก็ง่ายครับ
อย่างผู้ใดมีของอัดเม็ดแฮ่งดี
เขามีอัดเม็ดแห่งนี้ครับเมื่อวานเลยครับกะจิเขามีอัดเม็ดก็ดีอย่างหนึ่งคือมันจะประหยัด
<chuckles> หว่านเลย แม่นประหยัด
มันบ่ต้องมาโรยคือคือเหมือนขี้งัวตากแห้ง
อือ ครับ
มันก็สิประหยัดขี้งัวไปอีก
ประหยัดไปอีก
ครับก็นี่แหละจังว่าผมมาแนะนำพี่น้องเรื่องหญ้าเนาะ
ครับ
มื้อนี้ครับพี่น้องอยาก จังไดก็อยากรู้เรื่องใดก็ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเนาะ
คอมเมนต์มานะครับ
คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมสิอันนั้น แต่ว่ามื้อนี้มาเว้าเรื่องหญ้าแล้วในมื้อถัดไป ผมสิมาเว้าว่าเลี้ยงวัวยังไงเนาะ
ครับ
ให้ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จครับ
ให้ประสบมีงัวงามงัวหยังในคอกงัวเงินแสนจากงัวเงินหมื่น
ครับ
เพราะผมก็เคยเฮ็ดมาแล้ว
ครับ
ผมก็เลยสิมาบอกให้พี่น้องฟังประสบการณ์ผมนี่แหละ
ครับ
เอ่อจากซื้อวัวมา สองหมื่น ผมขายวัวได้แสนสอง
ครับ เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ว่าเฮ็ดจังได
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ลักษณะงัวเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ
อ่าลักษณะงัวเป็นแบบใด มันสิเป็นจังไดก็
ครับ
เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้ อี พี ถัดไปสิมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งจังไดก็ฝากพี่น้องติดตามช่อง
ครับ รัตนชัยวัวซิ่ง
มีตังฟาร์มรัตนไซวัวซิ่งนะครับสองช่องนี้ครับเฮาสิเฮ็ดคู่กันครับ
ครับ
ก็มื้อนี้ก็ อี พี นี่เนาะค่ำแล้วก็
ครับค่ำแล้วครับ
กลับมือกลับบ้านครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ